สวัสดีครับ ผมนัทเซลฟอร์ดพระรามสองหรือเพจขายฟอร์ดให้จนกว่าคนจะพอใจนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับเจ้า Ranger XLT เกียร์ธรรมดาสี่ประตูสีดำนะครับ ว่าคันนี้ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ ดูจากด้านข้างยังหล่อขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันรอบคันนะครับว่าความหล่อเหลาเป็นยังไง Ranger XLT คันนี้นะครับ ได้เพิ่มเติมในส่วนของชุดอุปกรณ์ตกแต่ง ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางโทนสีดำนะครับ กระจังหน้าแรปเตอร์สีดำนะครับ สกู๊ปหน้าทรงสูงสีดำนะครับ ครอบกระจกครอบแก้มครอบมือจับนะครับ จะเป็นสีดำทั้งหมด ล้อเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ของสูตรแท้นะครับ ยาง บี เอฟ Goodrich ไซส์ สองหกห้า หกสิบทับสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันว่าคันนี้หล่อเหลาแค่ไหน ด้านหลังนะครับ เป็น roll bar แบบไร้รอยต่อของ Outlander นะครับ ครอบดำทั้งหมดทุกจุดนะครับ ที่สามารถจะครอบดำได้ เพราะพื้นฐานของ XLT จริงๆ แล้วจะเป็นโครเมียมนะครับ แต่ลูกค้าต้องการอยากได้รถที่ออกแนวดุดันนะครับ ทางผมก็เลยจัดให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการเลย ถ้าพี่ๆอยากได้ฟอร์ดหล่อๆแบบนี้ทักมาหาเราได้นะครับ เราจะให้จนกว่าคุณจะพอใจแน่นอน สวัสดีครับ